นะครับสำหรับคนเป็น โรคเกาต์นะครับโรคเกาต์ อย่า กินเลยครับยาเมืองน่ะ ของน้าบอยนี่ไปนู่นครับไปรักษาคลินิกหมอวรวิทย์ที่เชียงใหม่ครับ ตอนนี้ไปกินยา เม็ดเดียวครับเม็ดเดียว แล้วก็ พวก อาหารเนี่ย ไม่ต้องกักนะครับไม่ต้องกักไอ้พวกเนื้อวัวน้ำปูน้ำปลาพวกยอดผักอะไรนี่ น้าบอยกินได้หมดครับ <laughs> ไอ้ ไอ้คนที่เอ่อเป็นเกาต์ที่ว่าต้องกักอาหารไอ้พวกเครื่องในวัวไอ้พวก ไอ้ยอดผักอะไรพวกนั้นน่ะ กินไม่ได้ แต่น้าบอยกินได้หมดนะครับ คนนี้นะครับ แนะนำหมอวรวิทย์ที่เชียงใหม่นะครับ ค่ายานี่ไม่แพงหรอกครับ ค่ายา น้าบอยหกเดือนนะครับเก้าร้อยแปดสิบบาท เฉลี่ยเดือนละร้อยร้อยกว่าบาทเองนะครับ กินแค่วันละเม็ดเองถ้าไปรักษาโรงพยาบาลนะ ยาเป็นกำ <laughs> โน่นแหละสี่ห้าเม็ดแหละเสี่ยงเป็นโรคไตด้วยนะครับ มาถ้าไปรักษาที่เชียงใหม่นะครับ ไอ้ มันจะแพงอยู่อย่างเดียวคือค่าน้ำมันรถเราไปกลับแค่นั้นนะครับ ส่วนค่ายานี่ไม่นี่ ไม่แพงเลย ไม่แพงเลย หมอนี่เป็นมือหนึ่งของภาคเหนือนะครับ ลำพูนลำปาง เชียงรายเชียงใหม่ทั่วภาคเหนือมารักษาที่แกหมดนะครับ มือหนึ่งของภาคเหนือนะครับ แฟนน้าบอยก็เป็นโรค เอส แอล อี หรือว่าโรคพุ่มพวงนะครับโรคพุ่มพวง รักษากับ หมอวรวิทย์มาสิบปีตอนนี้ไม่ได้กินยาแล้วครับ หมอไม่ให้กินยาคืออาการ เกือบปกติแล้วนะครับ ถ้ารักษาที่ โรงพยาบาลก็กินยาตลอดชีวิตครับเสี่ยงโรคไตด้วยนะครับ นะครับถ้าใครเป็นโรคเกาต์รูมาตอยด์ โรคพุ่มพวงหรือว่า เอส แอล อี อ่าเกี่ยวกับข้อและกระดูกนะครับ แนะนำ หมอวรวิทย์นะครับที่เชียงใหม่นะครับ เพราะว่า ตอนแรกตอนแรกที่น้าบอยปวดปวดเกานะครับห่านกระโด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 นี่น้าบอยรู้อยู่ว่าหมออยู่ที่นั่น แล้วก็ ไอ้ กินยาหมอ คลินิกที่เชียงรายนะครับ กินยาปุ๊บ อีกอาทิตย์หนึ่งเป็นอีกแล้วนะครับ เมียบังคับไป เชียงใหม่เลย ไปรักษากับมันนะครับตอนนี้ไม่ได้กินละ คือมันไม่ได้กินละแต่เรายังกินอยู่นะครับ ก็ เอ่อ น้าบอยรักษามาปีกว่านะครับ ปีกว่า ตอนแรกอะค่าเกาต์อะปกติละ ค่าเกาต์อะปกติละ แล้วทีนี้สลิดไปกินเหล้ากินเบียร์เกาต์ขึ้นมานะครับ เลยต้องไอเขาเรียกอะไรอ่ะ เกือบจะเริ่มต้นใหม่ <laughs> ตอนนี้นะครับเหล้าเบียร์นี่ไม่กินละ แต่ไอ้พวกอาหารอะไรพวกนั้นนี่ไม่ต้องกักอาหารเลย กินได้ปกติเลยนะครับสำหรับโรคเกาต์นะบอยนะ